เอามือขวากำไว้ที่เอว แล้วก็เอามือแทงไปแบบนี้ค่ะ พร้อมกับเนื้อเพลงว่าเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
คำจำกัดความของเขาก็คือ เต้นไหมน้องพี่สอนให้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสามครับ เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขสามทั้งห้าท่านแล้วคิดว่าพวกเขาห้าคนอายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
โอ้โหพี่เอ
ถ้าน้องที่อยู่ในคลิปเต้นเมาคีล่าสัตว์อะ
ช่วยบวกให้ก็ได้มาไล่มาเลย
สิบหก สิบหก สิบหก
อ้าว
สิบหกและสิบหกค่ะ
อ่ะสิบหกคูณห้า แปดสิบ
โอเคค่ะตามนั้นค่ะ
อ่ะคำตอบแรกคุณแปดสิบปีอ่ะมาที่ สายสืบของเราฮะ
ดูเด็ก
เหมือนประมาณนี้นะเหมือนที่เขาเห็นเขาเต้น มันเหมือนกับในคลิปมันเหมือนเป็นชุดนักเรียนปะ
ใช่เป็นชุดนักเรียน
เป็นชุดเด็กมัธยมอ่ะไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนใช่น้องแก๊งนี้ไหมอ่ะในคลิปอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
คิดว่าใช่แหละ
แอร์คิดว่าน่าจะเป็นมปลายนี่แหละถ้าอย่างนั้นเอเวอเรสอยู่ที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดถูกไหมแอร์เอาถ้าอย่างนั้นก็คือ หนูแปดสิบห้าค่ะสิบเจ็ดคูณ
เพิ่มเพิ่มไปปีหนึ่งอ่ะแอร์บอกแปดสิบห้า
คิดว่า average สิบแปดมากกว่า สิบแปดทั้งห้าคนเลย
อ่าคุณเอกกี้บอกเก้าสิบ หมอฤทธิ์อ่ะ
คลิปว่ามันมีคนโดดอยู่ในนี้
เออ
ไม่ได้เด็กหมดใช่ครับไม่ได้มัธยมทั้งหมดมีมหาลัยโดดเข้ามาในนี้ด้วย สิบแปดคูณสี่ บวกกับยี่สิบสอง
เก้าสิบสี่
ครับ
ใช่ป่ะเก้าสิบสี่
ไม่รู้ครับ
อ่ะเก้าสิบสี่ครับเก้าสิบสี่
ให้พี่เอเป็นคน
พี่เอคิดเลขเร็วอ่ะ
น้องคนแรกเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสิบเจ็ดส่วนคนที่สองเนี่ยน้องคนที่สองเนี่ยมีแฟนยังครับ
เออไม่ใช่ อายุอายุ
อายุคนที่สองเนี่ยน่าจะประมาณ
คนนี้เด็กคนนี้เด็ก
สิบหก สิบหก
สิบเจ็ด สิบหกอ่ะ
แล้วก็สิบหก
สิบหกอีก
ก็เด็ก
แล้วก็สิบห้าไป
สิบห้า
อันนั้นน่าจะประมาณ
อันนั้น
น้องคนนั้น
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายน้องคนสุดท้ายน่าจะประมาณสิบหกเหมือนกัน
แปดสิบปีอ่ะแปดสิบปีเอาล่ะตอนนี้นะครับฟังความเห็นสายสืบกันไปแล้วตัวช่วยของคุณยังเหลืออยู่คนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีข้อนี้ไหม
เหตุการณ์ไหมเราอาจจะทันนะเหตุการณ์เนาะไม่รู้ไม่รู้ก็น้องเขาเด็กได้ได้ได้เหตุการณ์ได้ถ้างั้นเหตุการณ์
เอาล่ะจะใช้ตัวช่วยเหตุการณ์กับใครดี
น้ำเย็นค่ะ
อ่ะใช้ตัวช่วยเหตุการณ์กับน้ำเย็น
ใช่ค่ะ
เอาล่ะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ
เพราะน้ำเย็นน่าจะเป็นตัว
อาร์โนล ชวาสเนเกอร์ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียคนที่สามสิบแปดในปีเดียวกันกับที่น้ำเย็นเกิดครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจยืนยันคำตอบเดิมที่แปดสิบปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
อนุแปดปี
สิบห้าวินาทีถ้าจะเปลี่ยนกฎนะครับ
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยน หมดเวลาสิบห้าวินาทีไม่เปลี่ยนคำตอบเอาละตอบมาแล้วอย่างมั่นใจ ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทนะครับ ปรัสนีหมายเลขสามครับคุณห้าคนอายุรวมกันแปดสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขออนุญาตแนะนำตัวทีละคนและทราบอายุด้วยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกัญญากรยมตะโกชื่อเล่นน้ำเย็นอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
อ่าน้ำเย็นสิบเจ็ดปีอ่า
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวภักดิพรทองงามชื่อเล่นชื่อตองอายุสิบเก้าปีค่ะ
ตองสิบเก้า
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุภานิดาพันโพค่ะชื่อเล่นชื่อจูนอายุสิบแปดค่ะ
จูนสิบแปด
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงสุพิชยาพันโพชื่อเล่น
เด็กหญิงเหรอ
ชื่อตูนค่ะอายุสิบสี่ปีค่ะ
ตูนสิบสี่
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวนภพรขอจงดีชื่อเล่นจุนนะอายุสิบเก้าปีค่ะ
เอาล่ะทั้งห้าคนอายุรวมกันแปดสิบเจ็ดปีครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวนะฮะทั้งห้าคนนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันจาก
คลิปเมาคีล่าสัตว์
เออคลิปเมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
ตอนนี้กี่ล้านวิวแล้วอ่ะ
สี่สิบสี่ล้าน
สี่สิบสี่ล้านวิวแล้วโอ้โหจริงๆก็คือพูดง่ายๆเรารวมกลุ่มกันเรียกว่าทำคลิปพวกนี้อยู่แล้วเต้นมีใครเป็นคนแบบนำท่าเต้นสอนเต้นไหม
มีเป็นครูสอนอยู่ค่ะ
จูนเป็นครูสอนเต้น
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นคนที่แบบแกะท่าทำท่าทุกอย่างเลย
ท่าคิดกันเองค่ะ
อ๋อช่วยกันคิดด้วยนี่สาวๆหมดเลยสอนสาวๆบนเวทีเต้นหน่อยได้ไหมอ่ะ
เชิญคุณจิ๊บเลยค่ะ
คุณคุณจิ๊บอ่ะคุณแอร์คุณโบวี่ด้วยมา
ไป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 
พี่เอกกี้ด้วยมาอดีตบอยแบนด์พี่ต้องได้แล้วล่ะ
พี่เก่งเวลาเต้นพี่เก่งไปไปพี่
ไปเร็ว
คุณเอกกี้ไปตรงกลางเลยค่ะคุณน่ะ
เอามือขวากำไว้ที่เอวแล้วก็เอามือแทงไปแบบนี้ค่ะ พร้อมกับเนื้อเพลงว่าเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ต่อไปนะคะให้เอามือปุ๊บ ค่าแชร์ค่ะนะค่าแชร์คานแล้วก็เอาเอวลงเลยค่ะขวา ซ้ายขวา ซ้ายแล้วก็ถลกหนังมันออกมาให้หมด
ด้วยฮะ ถลกหนังมันอีกค่ะ
ถลกเอาไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ก้ม ขวาแล้วก็ตวัด
ตวัด
แล้วก็ก้ม ซ้ายแล้วก็ตวัดค่ะ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่สนใจอยากจะมาเรียนเต้นไปเรียนได้ที่ไหน
ก็สำหรับใครที่สนใจอยากเรียนเต้นนะคะ มาเรียนได้ที่ The Inner Studio ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ก็ติดตามช่อง YouTube ที่ The Inner Studio เหมือนกันค่ะ
อ่างั้นวันนี้ขอบคุณนะครับ เรียกว่านักเต้นจาก The Inner Studio
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.